ส่วนสถานการณ์ระดับโลก โอกาสที่จะเกิดสงครามโลกหรือสงครามระดับโลกระหว่างหลาย ๆ ประเทศนะครับ อันเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่ประเทศส่วนใหญ่ในโลกเชื่อกันว่ารัสเซียพร้อมจะบุกยูเครนนะครับ ยังคงเดินหน้าต่อไป วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่หลายประเทศแสดงท่าทีอย่างชัดเจนว่ายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามรัสเซีย และประกาศคล้ายๆกันว่าพร้อมจะสนับสนุนหรือว่าปกป้องนะครับดินแดนยูเครนหากรัสเซียมีปฏิบัติการ ส่งทหารบุกนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อคืนนี้มีการหารือกับนายกอังกฤษนะครับเรื่องสถานการณ์ทั้งหมดนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับข้อสรุปคือยังไม่มีข้อสรุปแต่ยืนยันว่าสถานการณ์ยังคงเปราะบางนะครับมาตรการทางการทูตยังมีทางออกแต่วันนี้คนยูเครนไม่เชื่อว่ามีทางออกนะครับแห่หนีตายออกนอกประเทศแล้วสนามบินที่กรุงเคียฟนะครับคนแน่นขนาดมีลูกพาลูกหนีมีภรรยามีสามีทยอยออกนอกเคียฟไปอยู่ประเทศอื่นเพราะว่าความกังวลเรื่องรัสเซียจะบุกนั้นยังคงรุนแรงรายงานจากสหรัฐยังคงยืนยันนะครับว่ากองทัพรัสเซียกองกำลังอย่างน้อย 100,000 นายเต็มไปหมดล้อมรอบยูเครนทุกสารทิศขณะที่รายชื่อของประเทศซึ่งเริ่มกดดันรัสเซียให้ถอนทหารนั้นมากขึ้นทุกขณะล่าสุดผู้นำเยอรมันนะครับเตรียมการจะพบประธานาธิบดีปูตินในวันนี้หลังจากที่ เมื่อวานนี้นะครับผู้นำเยอรมันมีการพบกับผู้นำยูเครนไปเรียบร้อยแล้วต้องดูว่าเมื่อเยอรมันซึ่งถือว่าเป็นประเทศใหญ่ต้นๆของยุโรปนั้นแสดงท่าทีชัดเจนว่าต้องการให้รัสเซียหยุดบุกและหยุดสร้างปัญหายูเครนนั้นปูตินจะฟังหรือไม่ตอนนี้นะครับถ้ามองในแง่มหาอำนาจนั้นสหรัฐอังกฤษเยอรมันและหลายประเทศแสดงท่าทีคล้ายๆกันว่ารัสเซียต้องหยุดล่าสุดประเทศมหาอำนาจที่ปกติไม่ค่อยมีเรื่องกับใครอย่างแคนาดานะครับ ผู้นำแคนาดานะครับจัสตินทรูโดประกาศแล้วว่าแคนาดาจะส่งอาวุธทำลายล้างพร้อมเงินกู้กว่า 15,000 ล้านนะครับเพื่อช่วยยูเครนในการรับมือรัสเซียดังนั้นณเวลานี้หลายประเทศนะครับทยอยส่งอาวุธช่วยยูเครนในการต่อสู้กับรัสเซียซึ่งถือว่ามีกำลังทหารกว่า 100,000 นายในบริเวณชายแดนนะครับซึ่งก็ต้องดูว่าจะทำให้ประธานาธิบดีปูตินนั้นถอยกลับไปหรือไม่วันนี้มีรายงานข่าวล่าสุดนะครับว่ากำลังรถถังของรัสเซียบางส่วนนั้นมีการถอยกลับไปในที่ตั้งไม่อยู่ประชิดชายแดนยูเครนซึ่งไม่ทราบว่าเป็นการสับเปลี่ยนกำลังหรือเปล่าแต่ว่าหากดูความเคลื่อนไหวของรัสเซียทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพในโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วทำสิ่งที่เรียกว่าการ mapping หรือว่า geolocation ของภาพต่างๆที่คนยูเครนถ่ายเอาไว้จะพบว่าในหลายจุดของประเทศยูเครนหรือว่าพื้นที่ใกล้ๆยูเครนนั้นเต็มไปด้วยการเคลื่อนกำลังของรัสเซียในเมืองซึ่งมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ของยูเครนทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเขตเมืองลอสตอฟนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญนะครับที่จะบุกยูเครนได้นะครับหรือว่าที่เบลโกรดนะครับซึ่งเป็นจุดที่มีรายงานของการพบรถถังนะครับหรือว่า ยานพาหนะนะครับทางทหารยุทโธปกรณ์ทหารจำนวนมากที่จะนำไปสู่การบุก ยูเครนแล้วก็การทำสงครามขนาดใหญ่นะครับเช่นเดียวกับที่เมืองไลเพสนะครับก็มีการค้นพบนะครับร่องรอยของยุทโธปกรณ์หรือว่ายุทธปัจจัยต่างๆซึ่งจะสามารถบุกยูเครนได้นะครับเมืองเคิร์สนะครับเป็นอีกเมืองหนึ่งที่ในโซเชียลมีเดียของคนยูเครนนะครับมีการได้ภาพของรถถังนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็การขนย้ายกำลังทหารของรัสเซียในแบบที่หนาตาผิดปกตินะครับคำถามคือประเทศที่มีพรมแดนติดกันขนทหารมามากขนาดนี้ถ้าไม่ได้หวังบุกขนมาเพื่ออะไรซ้อมวิ่งรถหรืออย่างไรหรือไม่มีอะไรทำถ้าเป็นในประเทศไทยขนมาแบบนี้ข่าวลือเรื่องของการ รัฐประหารกระหึ่มประเทศไปอีกดังกึกก้องแน่นอนนะครับเมืองออโยเป็นอีกเมืองหนึ่งนะครับที่มีรายงานนะครับของการค้นพบนะครับภาพของยุทโธปกรณ์นะครับหรือภาพของรถถังโอโยนะครับรถถังจำนวนมากแล้วก็รถยานเกราะจำนวนมากนะครับที่ผิดปกติอีกเช่นเดียวกันนะครับในบริเวณซึ่งไม่ไกลจากชายแดนยูเครนนะครับมีการประมาณกันนะครับว่าที่ตั้งต่างๆนะครับที่มี รถถังนะครับหรือว่ามีกำลังพลของรัสเซียอยู่ใกล้ๆยูเครนนั้นหากมีการบุกแบบไม่ยั้งนะครับเต็มเหนียวนะครับที่เมืองบาเยลอีกเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับบุกแบบเต็มเหนียวเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้กองทัพนะครับบุกรัสเซีย ถึงยูเครนได้นะครับภายในระยะเวลาเพียง 48 ชั่วโมงซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาที่รวดเร็วนะครับหากมีการบุกจริงๆดังนั้นสถานการณ์ในยูเครนตอนนี้นะครับยังคงน่าเป็นห่วงต่อไปนะครับการเจรจาล่าสุดยังไม่มีวี่แววของความคืบหน้าเกิดขึ้นนะครับในกรณีของยูเครนดังนั้นวันนี้ถือว่าสถานการณ์เรื่องยูเครนทั้งหมดนั้นประธานาธิบดีปูตินเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับเพราะว่า มหาอำนาจแทบทุกฝ่ายในโลกหันหลังให้กับปูตินไปเรียบร้อยแล้วและในการหันหลังให้กับปูตินนั้นการทยอยส่งอาวุธเข้าไปช่วยคนยูเครนต่อต้านรัสเซียผู้รุกรานนั้นเดินหน้าเต็มพิกัดต้องย้ำนะครับว่ายังไม่มีชาติไหนบอกว่าจะส่งกำลังทหารไปรบในยูเครนกับรัสเซียนะครับแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาเองประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศนะครับว่าจะไม่มีการส่งทหารสหรัฐเข้ายูเครนแต่ทหารสหรัฐอาจจะปักหลักอยู่ในโปแลนด์แปลว่าถ้าหากรัสเซียบุกยูเครนทหารสหรัฐที่อยู่ที่โปแลนด์ซึ่งมีชายแดนติดกับยูเครนนั้นก็จะสามารถเข้าพื้นที่ได้ทันทีอีกเช่นเดียวกันและนั่นก็เป็นฉากที่หลายคนนะครับบอกว่าไม่อยากเห็นนะครับไบเดนบอกไว้แล้วนะครับว่าถ้ารัสเซียเริ่มยิงกระสุนนัดแรกเมื่อไหร่โลกเข้าสู่สงครามโลกอย่างแน่นอนต้องดูว่าณเวลานี้ในที่สุดแล้วนั้นนะครับรัสเซียนะครับจะฟังประเทศต่างๆหรือไม่นะครับต้องย้ำว่าณเวลานี้สหรัฐระดมขนอาวุธเข้าไปในยูเครนแต่ทหารไม่ได้เข้าไปนะครับแคนาดาส่งอาวุธทำลายล้างเข้าไปแม้กระทั่งประเทศใกล้เคียงอย่างลิทัวเนียนั้นก็มีการส่งยานเกราะและอาวุธเกราะกันกระสุนต่างๆปืนใหญ่ต่างๆเข้าไปช่วยยูเครนแล้วนี่คือภาพของในประเทศยูเครนเองในยูเครนเองนั้นท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ได้รับข้อมูลว่าตอนนี้คนยูเครนก็ระดมกันจัดตั้งทัพประชาชนเพื่อรบกับกองทัพรัสเซียเช่นเดียวกับกองทัพยูเครนเองนั้นตอนนี้มีความพร้อมในการปกป้องตัวเองเต็มพิกัดแล้วในการเตรียมหากถูกรัสเซียบุกจริงๆดังนั้นวันนี้นะครับ สถานการณ์สงครามระดับโลกยังไม่คลี่คลายนี่คือภาพของคนยูเครนที่รัฐบาลยูเครนนะครับเริ่มติดอาวุธให้ประชาชนฝึกปกป้องประเทศตัวเองจากผู้รุกรานอย่างประธานาธิบดีปูตินซึ่งปูตินยืนยันนะครับว่าตัวเองไม่มีแผนบุกรัสเซียแต่อย่างใดนี่คือสถานการณ์โลกที่ยังคงต้องจับตามองกันต่อไปนะครับยังไม่หมดวี่แววของการเกิดสงครามใหญ่ตราบใดก็ตามที่ประธานาธิบดีปูตินนะครับไม่มีการถอนกำลังทหาร 100,000 นายที่อยู่ติดชายแดนยูเครนอย่างไม่มีเหตุผลออกไปนั้นเรื่องนี้ไม่น่าจะจบนะครับและท่าทีล่าสุดนั้นปูตินไม่มีวี่แววว่าจะถอนแต่ต้องดูว่าการกดดันของมหาอำนาจที่ตอนนี้ฝรั่งเศสมาแล้วเยอรมันมาแล้วแคนาดามาแล้วสหรัฐมาแล้วนั้น ปูติน มิตรของปูตินซึ่งมีแค่จีนนั้นจะขยับยังไงต่อไป กลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ใหม่รายการ Overview Page Voice TV Overview YouTube Voice TV Website voicetv.co.th โทรทัศน์ช่อง 51 สวัสดีครับ